กลุ่มปฏิลิสหรือว่าลาวแดง คือขบวนการคอมมิวนิสต์ในลาวที่มีเป้าหมายหลักในการสร้างรัฐคอมมิวนิสต์ในลาว และขับไล่อำนาจของฝรั่งเศสและรัฐบาลกลาง ที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก ซึ่งถูกก่อตั้งขึ้นหลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปฏิลิสหรือว่าลาวแดง ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขัน จากสหภาพโซเวียตและจีน ผ่านการส่งอาวุธ การฝึกทหาร และการให้คำปรึกษาในด้านการเมือง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลัทธิคอมมิวนิสต์กำลังลุกลามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลาวแดงได้มีฐานกำลังในพื้นที่ชนบท โดยเฉพาะในเทือกเขาและป่าทึบที่ยากแก่การเข้าถึง ทำให้พวกเขาเหล่านี้นั้นสามารถที่จะดำเนินกิจการไปได้อย่างลับๆและสร้างความเข้มแข็งทางยุทธศาสตร์ซึ่งทำให้ฝ่ายรัฐบาลลาวที่ได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสและอเมริกาจึงต้องประสบกับปัญหาการควบคุมพื้นที่ชนบทอย่างหนัก